ครับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ วันนี้ก็จะมา ส่งงานเฟืองท้ายเนียนๆนะครับ เนียนๆเลย นะครับส่งงานรับประกันครับ ไอเรื่องหอมหอนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีนะครับ ครับเฟืองใหม่ๆกิ๊บๆเลย นะครับลูกปืน ทุกอย่าง นะครับท่านใดที่สั่งซื้อก็ซื้อยกลูกไปก็จะติดตั้งง่ายกว่า นะครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวก้อน สามพัน ดาวก้อน สองพันแปด ดาวก้อน แล้วก็ อีซู หนึ่งจุดเก้า อีซู สามพัน นะครับรอบมันเหลือ ปลายไม่เดินรถไม่ไหลกินน้ำมันอะไรประมาณนี้ สั่งผมมาได้เดี๋ยวผมจัดสเต็ปให้นะครับ ครับ <coughs> วันนี้ก็ส่ง จากกรุงเทพไประยองนะครับ ตัวนี้ก็ เฟืองใหม่นะครับเฟืองใหม่ แห้งๆเลย นะครับ ไม่มีเห่าหอนแน่นอนนะครับ ลูกปืนเช็คระยะ อะไรให้หมดทุกอย่างนะครับ นะครับระยะระยะต้องมีนะครับตรงนี้แล้วก็ระยะฟันเฟืองก็ต้องมี มันต้องมีตัววัด นะครับมาค่าวัดเท่าไหร่ระยะห่างเท่าไหร่ ลูกปืนตรงนี้ก็มีต้องมีระยะ ความแน่นนะครับ มันมี มันจะมีซิมตั้งอยู่ นะครับซิมอยู่ฝั่งฝั่ง นะครับ ซิมสองฝั่ง เดี๋ยวผมให้ดู ซิมถ้าเรานะครับซิมมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไปใส่หลวมเกินก็หอนได้นะครับมันต้อง ลูกปืนซ้ายขวาเนี่ย มันจะต้อง แน่นพอดี นะครับมันก็มีเครื่องตรวจจับระยะนะครับ นะครับอันนั้นอันนี้ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ นะครับแทบจะไม่คอนเลยนะครับ ฟังเสียง ได้ยินไหมนะนะระยะมันนะครับ ลูกปืนฝั่งนี้ก็ต้องตั้งนะครับ ตั้งทั้งสอง ถ้าเราเกิดไปใส่เลยเนี่ยลูกปืนมันจะหลวมตอนนี้เฟืองมันจะสะบัดเฟืองตัวนี้จะสะบัด ใช้ไปนานๆก็จะหอนได้ นะครับท่านใดที่ว่าประกอบเฟืองอยู่อะไรประมาณนี้แต่เรายกลูกไปแล้วเนี่ยมันก็จะจบนะครับ ผมทำให้หมดเลยตั้งแต่ตั้งลูกปืน ตั้งลูกปืนเดือย นะครับปืนเดือยนี่ก็ต้องตั้งครับ เพราะว่าถ้าไม่ตั้ง บางคน บางคนเอาไปประกอบเองขันน็อตตรงนี้แน่นปุ๊บเรียบร้อยเลย ลูกปืนไม่หมุนไหม นะครับเต็มไปหมดเลย นะครับ เยอะเลยนะครับลูกปืนไหมเต็มถาดนะครับ นี่อีกนี่นี่อีกส่วนหนึ่ง ในในกล่องนี่อีกกล่องหนึ่งนะครับประมาณนี้ก็ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อมาได้นะครับ ก็ราคาเป็นกันเอง ลูกละ ลูกหนึ่งก็ ห้าพันห้า นะครับลูกลูกเนี่ยทั้งลูกเลยห้าพันห้า รวมส่งห้าร้อยก็เป็นหกพัน นะครับ รวมส่งห้าร้อยเป็นหกพัน นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อมาได้ ใครที่จะมาสั่งของนะครับ เอาจริงๆแล้วก็มีปลายทางนะครับนะครับมีปลายทางก็รับปลายทางด้วยแล้วก็โอนก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวโกงนะครับ นะไม่ต้องกลัวได้รับของแน่นอนประมาณนี้ ก็จะได้เนียนๆแบบนี้ทุกลูก ผมจะทำล้างแล้วก็ตั้งระยะ ลูกปืนดูว่าใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนให้หมด ราคานี้พื้นฐานเลย แต่ว่าซ่อมซ่อมด้วย รับซ่อมเห่าหอนนะครับ ได้หมดนะครับ ซ่อมด้วยเห่าหอนได้หมด นะครับ ประมาณนี้ เนียนๆเลย นะครับ ถ้าท่านใดที่ว่าหอนมาก็ซ่อมได้นะครับไม่ยาก นะครับประมาณนี้โอเคท่านใดสนใจก็โทรมาหาได้ ส่วนมากที่ทดทดทำไมทดเพื่อให้รอบ เอ่อน้ำมันมันจะไม่กิน ไม่กินน้ำมันขับดีขับสนุกขึ้น นะครับถ้าเราไม่ทด มันก็มีจุดที่ว่าจุด จุดของมันนะครับ ทดเฟืองท้ายมันก็ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ถ้าเราไปวางเกียร์มาแล้วก็หลักหมื่นอะไรประมาณนี้ทดเฟืองมันก็ สี่พัน ห้าพันหกพันอะไรประมาณนี้ครับแต่เราไปทดเกียร์มันก็ จะต้องยกเกียร์อะไรลงมามันก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ เฟืองท้ายนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญ อัตราทด แรงส่งกำลังรถนะครับ ก็ส่วนมากที่จะทดก็พวกดราก้อน ที่ว่ารอบเหลือๆแล้วก็ ดีแม็ก ปีศูนย์เจ็ดที่รอบเหลือๆ เครื่อง สามพัน เนี่ยจะรอบเหลือเยอะ ไม่ว่าจะเป็นคอมมันเร็วหรือว่าไดเรกเนี่ยรอบเหลือเยอะเยอะมาก บางคนนี่ทำแต่เครื่องจริงๆนะไม่ไม่ดูอัตราทดเลย สุดท้ายนี่โหเครื่องพังก็มีกินน้ำมันก็มี นะครับ นะครับรับประกันคุณภาพนะครับไม่ต้องกลัวว่าเห่าหอนนี่ตัดทิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องมาถามครับว่าอย่าเห่าหอนอะ <laughs> ยากครับผมบอกไว้เลยนะครับยาก นะครับผมอยู่วงการนี้มานานไม่ต้องกลัว ดูดูสีไม้ลายมือก็รู้แล้วว่าเนียนขนาดไหนประมาณนี้ <laughs> นี่ ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็มาติดตั้งผมอยู่สระบุรี อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ โซนผมอยู่ นะผมอยู่นะที่อยู่ของผม ท่านใดสนใจก็โทรมาสั่งยกลูกไปก็ได้ไปติดตั้งเองหรือว่าให้ช่างติดตั้ง ค่าช่างติดตั้งก็ประมาณ ไม่รู้อะแล้วแต่พื้นที่แล้วก็หลักพันขึ้นแหละประมาณนี้นะครับ ค่าน้ำมันค่าแรงเขาค่าช่างอะไรประมาณนี้ก็โทรมาได้ครับ โทรมาได้ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ